เหรอ เอามาหาแก๊ง เจ เค ครับเห็นตลกดีผมก็เลยแบบว่าอยากมามาหัวเราะบ้างอะไรประมาณเนี้ย
ได้ครับได้ครับ
โอเคโอเคโอเค
ยิ่งไอจุกนี่ยิ่ง
เออแล้วก็บอกไอ้จุกยี่ยี่
ตัวเหม็นดี
เฮ้ยเฮ้ยไอ้พ่อหนุ่มน้อย ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินป่ะได้ยินป่ะไอ้หนูได้ยินไหม
ครับผมครับผมว่าไง
พูดพูดอะไรให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับได้
เดินเดินไปในหมู่ธนาคารบอกตะโกนบอกเลยว่าเฮ้ยธนาคารแบบว่าทำท่าคุยกับเพื่อนอ่ะเฮ้ยธนาคารทำงานด้วยว่ะแม่งร้อยวันพันปีไม่เคยมามึงพูดให้กูหน่อยดิ เดินไปในกลุ่ม
ในในกลุ่มเหรอ
ได้เดินเดินไปตรงนู้นนะกลุ่ม เจ เค เลย เนี่ยเดินเดินนะเดิน
เชี่ย เจ เค ทำงานด้วยเหรอวะ ตกต่ำขนาดนี้เลยเหรอวะเฮีย
ทำไม ทำไมเราต้องมาตีเหล็กกันนะ ผมเพิ่งออกมาจากคุกเนี่ยงงอะ
ไม่กูบอกให้พวกมึงไปตีกันเลยมึงมากันทำไมเนี่ย
ไม่รู้เห็นเขามาผมก็ตามมา
เออกูก็งงเหมือนกันนะเด้ กูจะทำการให้สมไงเอ้ยกูจะทำการให้พวกมึงไปมีเกาะเล่นกันไงพิก
อะ
กูจะทำงานให้พวกมึงมีเกาะเล่นกันกันไงเด็กมันไม่มีแล้วกูเลยมาทำไก่สมสองคนไงไม่รู้พวกมันตามกูมาทำไมน่ะ งงปะ
ไม่งง
เออ กูก็ไม่รู้ว่ามันมาทำไมอ่ะ แล้วพวกมึงมาทำกันทำไมเนี่ยกูงงว่ะ ทำงานจนขี้เกียจเลยเฮียดูดิ ต้องอุ้มด้วยไอ้สัตว์ เฮ้ยสมกูเบื่อแล้วอะไปทำอย่างอื่นดีกว่าไอ้เหี้ย ไอ้พวกมึงทำเหี้ยอะไรไปไปทำอย่างอื่นดีกว่าไอ้เหี้ยเบื่อแล้วไอ้สัตว์เราแม่งไม่เหมาะกับการทำงานเว้ย ไปไปทำอย่างอื่นดีกว่าไปเร็ว ไปเอ้ยไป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 เจอกันโรงพยาบาลทะเลทรายกูเบื่อแล้วไอ้เหี้ยไม่หนุกเลยทำงานอะ ไม่เป็นไรเว้ยเราไม่มีของก็มีไอ้สมอยู่เดี๋ยวให้สมมันไปฟาร์มพรุ่งนี้เอา เดี๋ยวให้สมมันฟาร์มพรุ่งนี้เอาสมไปแล้วเบื่อแล้วไอ้เหี้ยเซ็งว่ะทำงานแล้วก็น่าเบื่อเลย ไปไปเจอกันโรงพยาบาลทะเลทรายเจอกันโรงพยาบาลทะเลทราย สมอาหารกูจะหมดแล้วไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วไอ้สัตว์
แวะเลเบล เดี๋ยวผมเอาอาหารให้
เฮ้ยกูลืมไปว่ามีมาม่าต้มเดี๋ยวไปซื้อมาม่าต้มก็ได้
มันมาทำเอาหน้ากันจริงๆพี่รถมันยังไม่เอามากันเลย
เออเออเอออ่ะ มึงพนันกับกูไหมวันพรุ่งนี้ กูว่าไม่มีใครทำ มึงคิดว่าไง
พรุ่งนี้เร็วไปพี่วันนี้มันก็ไม่มีแล้ว
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ โอ้โหเฮียต้มมาม่าโคตรเจ๋งไอ้สัตว์กูเพิ่งเคยต้มครั้งแรกในชีวิตว่ะไอ้สม
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮียโคตรเท่เลยอ่ะเฮ้ยดูต้มมาม่าดิ ไอ้เฮียโคตรเท
ลุง่ รับรับจูนรถอยู่ว่า
รับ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 
เอ็ก เอ อะเท่าไหร่ครับ
โอ้ยเกมไม่เคยจูนเลยว่ะ
อยากให้มันตอนนี้ เอ็ก เอ มันพังอยู่อ่ะมันขับไม่ได้เลยอ่ะอยากให้จูน
เอาแสนห้าแล้วกัน เพราะว่า
ไม่เอาพร้อมจูนเลยเอาพร้อมจูนเลยลุง
พร้อมจูนไม่มีกล่องว่ะ
เมื่อกี้คุยกับอาติมาอาติบอกมีกล่องอยู่อ่ะ
เท่าไหร่อ่ะเองเองรับจบเท่าไหร่อ่ะ
อาติรับจบแปดแสนอ่ะ
แปดแสนเหรอกูเก้าแสนอ่ะ
โห
ไอ้ยมึงจูนไก่ตีได้ช่างคนละคนกันนะดิ
ไม่ครับไม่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 
เอาว่าแปดแสนอ่ะเดี๋ยวหากล่องให้ตอนนี้เลย
ได้ครับพร้อมพร้อมตอนนี้ก็พร้อมครับพร้อมจูนแล้วเนี่ยรอ อาตินัดคุยมา แต่ถ้าลุงไอ้นี่ก็ได้นะลุง
เนี่ยไอตีโยไอตีโย โรงพยาบาลอ่ะไปโรงพยาบาลทะเลทรายอ่ะไปโรงพยาบาลทะเลทรายอ่ะ ไปโรงพยาบาลทะเลทรายกัน เฮ้ยพ่อหนุ่มไปโรงพยาบาลทะเลทราย ไปโรงพยาบาลทะเลทราย แล้วพวกมันหายไปไหนวะอย่าบอกว่าจีเหล็กอยู่ไอ้สัตว์
ไม่น่านะพี่
เรียกมันรวมตัวโรงพยาบาลทะเลทรายดิ ขอบคุณโซแซดด้วยนะครับ
ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไปซื้อยาอะไรพร้อม กูซื้อแล้วนี่หว่า เอ้าเดี๋ยวนี้วอมา
มามา
มาตรงเวลาแล้วเหรอ มึงมาต้องนานแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับลุง
ไอ้เชี่ยโคตรเท่เลยมึงรู้ป่ะเนี่ยมึงเป็นคนที่เท่สุดๆเลย
มามา
ทำไมมึงมาตรงเวลาวะเนี่ยไปอยู่เวลาเดิมก็ได้นะเว้ย
เปลี่ยนตัวเองครับ
โอ้ยเหี้ยเท่ว่ะเท่เกินเท่เกินเท่เกินห้ามใจจริงๆเลยมึงอะ ต่อวันนี้กูจะเห็นโรงงานนรก เจ เค ป่าวะ กูจะเห็นป่าวะ กูจะเห็นโรงงานนรก เจ เค ป่าวะ
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
บาแล้วไอ้สัตว์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงนะคันนั้นนะลุง เอ็กเอ
นายขนาด
เนี่ย
บอยตีเลยเดี๋ยวไอตีก็มา
โอเคครับ
ไปไหนมาเนี่ยมาเที่ยวเหรอ
ครับลุงใช่ครับผมมาเที่ยวกับรามครับ
ฝากพูดอะไรหน่อยเดฝากพูดอะไรหน่อย จะกระซิบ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 
อะไรนะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคนมาเยอะก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยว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 จะบอกว่าเดี๋ยวจะถามว่าคิดยังไงกับ เจ เค แล้วบอกว่า
อืมได้ไม่มีปัญหา
คณะตลกนะ
อ่ะเนี่ย
ยิ่งไอจุกนี่ยิ่งตลกใหญ่เลย
ลองไปลองขับไหมว่ามันพังแบบไหนอ่ะ
งานการก็ไม่ทำ
เคยขับแล้ว
ขายขำอย่างเดียวโอเคปะ
อืมนั่นแหละแบบนั้นเลย
ช่วยพูดได้หน่อยช่วยพูดได้หน่อย
เป๊ะเลย
ได้ครับลุงให้
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
อ่าเดี๋ยวลุงมาทางนี้หนะครับลุงลุงลุงมาทางนี้หนะครับ
แต่ไม่ดูเว้ย ว่าเป็นไงบ้าง
อืม ใช่ครับ
ขอขออีกรอบนะครับลุง
ก็คือเดี๋ยวจะถามว่าเฮ้ยมาเป็นไงบ้างมาเที่ยวเหรอ ออกมาหาแก๊ง เจ เค ครับเห็นตลกดีผมก็เลยแบบว่าอยากมามาหัวเราะบ้างอะไรประมาณเนี้ย
ได้ครับได้ครับ
โอเคโอเคโอเค
ยิ่งไอจุกนี่ยิ่ง
เออแล้วก็บอกไอ้จุกยิ่งยิ่งยิ่งไอ้จุก
ตัวเหม็นดี
ขายข
บอกว่าขายขำดีเออเห็นหน้ามันแล้วตลกวันวันไม่ทำอะไรเลยอะไรประมาณเนี้ยอยากอยู่กับมันสักวันอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ ได้เลยครับลุงเดี๋ยวผมจัดให้
โอเคโอเค
อย่าให้พร้อมเหรอ
ไอ้แจ็คไปไหนอ่ะ
แจ็คติดคุกกับผม
น่ะแล้วมันออกมายังอ่ะ
ยังติดนาน
ว่าไปรอรับข้างนอกก็ไม่มีเดินเดินออกมา
ใช่เหรอ
โพสอะไรก็ไม่ได้
ติดนานติดนาน
มันมันน่าจะไปกินข้าว
แล้ว
ไอ้ลามานี่
เก้าสิบนาที
เก้าสิบเลยเหรอทำไมนานจัง
ไม่รู้เหมือนกันบินเยอะป่ะ
โอ้บินกูบินไปตั้งเลย จุกฟาร์มเยอะแต่ผมไม่เห็นไงถือว่าผมไม่รู้แล้วกัน ทำท่าด่าไอ้จุกแต่ว่ามันจะกระทบถึงทุกคนครับ ทำท่าแบบว่าไอ้นี่มันจะกระทบถึงทุกคนผมอยากเห็นโรงงานนรก
เวรละ
เจ เค ไอ้ยมาครบยังอ่ะมาครบยังอ่ะ เดี๋ยวทุกคนมารวมดิมาครบยัง ฮัลโหล
น่าไปซื้อของคนหนึงครับนู่นโชค
ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อมาม่ามั้งครับ
เอากูไปต่อยแล้วกูยังขายขี้หน้าไม่พอเหรอวะไอสัตว์ ไหนอ่ะ
น่าครบแล้วไหม
ไอ้ดิมึงไม่เจอแจ็คเหรอ
มันไม่ยอมออกมากูพิงก็ไม่ออก
ไอ้พิงออกมาแล้วนี่ไง
มันจะยืนรอไม่ใช่หมายถึงว่าไปยืนรอหน้าคุกอ่ะมันน่าจะรู้ไงว่าไม้เห็นหน้าก่อนว่ามันอยากออกหรือเปล่าแต่มันไม่ออกมาสักที
ไม่ตีแป๊บเดียวอันนี้ออกแป๊บตีแป๊บเดียว
อ๋อ นี่ไงตีนี่คือเขาคือนี่สอนราม
เทพิทักษ์
ใช่ใช่เนี่ย แก๊งแก๊ง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เออเดี๋ยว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 
สวัสดีครับผม
อันนี้มาเที่ยวเหรอมาเที่ยวเหรอ
ครับสวัสดีครับ
เอ่อ ใช่ครับผมกับเพื่อนมาเที่ยวครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับอาติ
เออ ฮัลโหลเออสวัสดีครับ ฮัลโหล
เป็นไงเป็นไงมานี่เนี่ย
อะไรนะครับอะไรนะครับอะไรนะ
เออเป็นไงมาไงมานี่
มาเดินเล่นเหรอ
ถึงมาที่นี่
อ๋อผมมาหาแก๊งยานังคานะครับเป็นแก๊งที่แบบว่าตลกดีอะครับ โดยเฉพาะ
อ๋อ
อ๋อ
เอ่อ
ใครชื่ออะไรบอกมาเลย
จะให้พูดดีเหรอครับ
พูดได้พูดได้พูด
พูดเลย
โดยเฉพาะคนโดยโดยเฉพาะคนที่ชื่อว่าจุกอะครับผมเป็นเอ่อแบบ
ได้เอาเลย
ตัวตลกอะครับขายขำดีวันๆไม่ไม่ทำอะไรเลยไม่ทำสตรีอะไรเลยครับ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ไอจุกอยู่ไหนไอจุก
ครับผม
ไอจุกอยู่ไหนอะ
ครับอยู่นี่ครับ
เนี่ยมีคนมาหามึง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจุกสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาสวัสดีน้องสวัสดี
มานี่ดิมานี่ดิมาดีข้างหน้าเขาดิ เออเนี่ยมีคนมาหามึงเนี่ยมึงมาต้อนรับเขาหน่อยดีเฮ้ยเราเป็นเจ้าบ้านนะเว้ย
สวัสดีครับผม
ไปต้อนรับเขาหน่อย
ลามเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยืมตัวมันไปเดินเล่นไหม
ลุง เอ่อผมเจอแล้วครับเมื่อวานก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มันพาผมไปเสียตังค์หมดเลยครับหมดตัวเลยครับ
โอ้ ยธรรมดาธรรมดานี่มันจุกนี่มันจุกเอง
ถูกครับถูกครับถูกครับ
ใช่เหรอจุก
พาผมไปเล่นบาคาร่าเสียหมดตูดเลยครับ
อ๋อแล้วจุกเสียด้วยไหม
ไม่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 ใช่จุกนะครับไอไอไอนี่แหละครับไอรามเนี่ยแหละครับ
เออไม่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 จุกด้วยครับจุกด้วย
อ๋อ
ถ้าถ้าไม่มีมันในชีวิตผมจะเจริญกว่านี้ครับคืออยู่กับมันแบบอับปีอับจนตกอับจัดๆเลยครับ
ครับจุกด้วยครับจุกด้วยครับ ไม่ครับไม่ครับไม่ครับไม่ อู้ไอเขาว่าโอ้โหไม่ไม่ไม่ครับผมไม่ใช่ตัวดวงซวยนะครับไม่ใช่ครับ
ผมไม่อยากผมไม่อยากอยู่กับมันแล้วครับผมผมไม่อยากอยู่กับมันแล้วผมอยากอยู่กับลุงครับ
อ่า
หยอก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 โอเคเพื่อนโอเคเพื่อนหยอก
อ่า เพื่อน
ไอ้จุกไปพาเขาไปเดินเล่นก็ได้เดี๋ยวพวกกูตีกับไอ้นี่เองเว้ย ตีกับพวกดีจีเองไปเดี๋ยวพาเขาไป
อุ้ยไม่เป็นไรครับลุงไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับลุงไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาหาไอ้จุกทั้งทีเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันดิจุกจุกไปจุกจุกไปจุกไปปะเนี่ย
เออ ไม่ไม่
เรื่องเขาเขาว่าเขามาหาลุงไม่ใช่เหรอครับเขาบอกว่ามาหาลุงครับ
เขาไม่ได้มาหากูเขามาหามึงเนี่ยเขาบอกอยู่ตะกี้นี่ไง
เขาเขาพูดกับเขาพูดกับผมไปแล้วเขาบอกมาหาลุงครับ
เขาบอกว่ามาจันทร์อังคาร
เขามาหาจันทร์อังคาร
มาจันทร์อังคารจันทร์อังคารแล้วก็บอกมาหาคนที่ชื่อโจก
ไม่ได้มาหากู ใช่มึงเป็นดาราไงมึงรู้ปะเนี่ย ตั้งแต่แข่งแล้วเขารู้อิทธิพลของมึงเว้ยกระสุนเหม็นน่ะ
เออ
เมื่อปืนไร้นัดอ่ะ
ไปเปล่าไปปะเนี่ยพาเขาไปเดินเล่นไปทัวร์เมือง
เออ ผมมีภารกิจอยู่ครับตีแก๊งอยู่ครับเดี๋ยวผมจบเดี๋ยวผม
ภารกิจอะไรอ่ะเฮ้ยไม่เป็นไรกูอนุญาตกูอนุญาต
ไปครับ ไปครับอนุญาตผมก็ไม่ไปครับจะตีแก๊งครับ
เฮ้ยเขาไม่ไปว่ะไม่ของจริงว่ะไม่ไปอ่ะ
เขาน่าจะ แบบว่าเอ่อ คิดอะไรในใจบางอย่างที่ไม่สามารถบอกลุงได้หรือเปล่าครับนั่นน่ะดูเขาเก่งๆนะครับนั่นน่ะ
อ๋อ
แต่ผมมีภารกิจอยู่ครับโทษทีครับพาไปไม่ได้ครับ
ไปทำไปทำไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า ดูเก่งๆนะครับเนี่ยปกติเมื่อวานเขาไม่คุยอย่างนี้นะรามที่เราเจอเขาอะใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีใครทำอะไรผิดเลย
ถูกถูกใช่ใช่ใช่
เออ เขาเป็นคนแบบอีกแบบหนึ่งอะครับลุงเขาจะไม่ค่อยซีเรียสขนาดเนี้ยผมงง
ถูกครับถูก ใช่ครับใช่
เออ
เขาเป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันช่วงนี้ซีเรียสกันเยอะ อ๋ออาวุธหายเมื่อวานนี้อาวุธหายตอนนั้นมันอาวุธหายยังไง
อ๋อ
อาวุธมันหายวันนี้มันโดนพวกนั้นอุ้มเอ๋อว่าจะไปขอจบแล้วสู้ไม่ได้อะจะยอมแล้วเนี่ย
อย่างลุงเนี่ยนะครับ
ใช่สู้ไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลย
โดนตี บ้าเป็นไปได้ยังไง
จริงจริงเฮ้ยวันนี้จะเล่าอะไรให้ฟังเว้ยมีคนห่อศพกันอยู่ในบ้านพวกมันใช่ป่ะแล้วไม่มีทางออกแม่งเสือกวิ่งวิ่งเอาศพมาวิ่งวิ่งศพอะวิ่งล่าตั้งกับรถอยู่ด้วยอะรถอยู่ด้วยนะฝั่งนั้นรถอยู่ตรงไอ้ตรงตรงไอ้นะทางรถไฟใช่ป่ะ แล้วที่เนี้ยตำรวจมันอยู่ตรงนี้เว้ยแม่งวิ่งผ่านตำรวจไปอุ้มศพไปเราคิดดูดิไอ้เหี้ยโคตรโคตรเก่งอะเห็นปะ
อ่า เออคือตำคือตำรวจแบบไม่มีตา
คือตำรวจก็จับมาไง
อ๋อ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเกม
ไม่แต่ว่ามันคิดไงเป็นเป็นอะไรที่แบบว่าเท่มากอะเข้าใจปะ ไอ้เหี้ยโคตรเท่
อืม ไอ คิว แบบ ไอ คิว สูงอะไรเงี้ยครับ
เออคิดที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาอะ
อันนี้ลุงพูดจริงพูดเล่นเนี่ยที่แพ้เขาเนี่ย
พูดจริงเนี่ยพูดจริงเนี่ยมันจะไปยอมแล้วเนี่ย
เป็นไปได้ยังไงจันทร์อังคารเลยนะครับแก๊งในฝันผมเลยนะ
เออเดี๋ยวยอมแล้วเนี่ยสู้ไม่ไหวแต่ละคนมันเริ่มถอดใจกันแล้วตอนเนี้ยของก็ไม่มี
มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ไม่ของก็ไม่มีเว้ยเพราะเราแบบเขา
เป็นไปไม่ได้ชอบเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้แค่ทำให้เราคิดไปในอีกมุมหนึ่งฟัง เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
เขาถ่อมตัว
ใช่
ลุงลุงเขาแบบว่าแบบถ่อมตัว
ใช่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  เป็นไปไม่ได้เป็นแก๊งในฝันเลยนะแก๊งนี้
ไอ้เหี้ยเหมือนไอ้บอลเลยว่ะ
เอาดีจริงปะเนี่ย
ระดับจันทร์อังคารนะแพ้ยากผมพูดแค่นี้เนี่ย
อืมจะแพ้แล้วเนี่ยจะแพ้แล้วเฮ้ยพวกเราสู้ป่ะ
เซอร์
เฮ้ยตียังสู้เลยสู้ป่ะเนี่ย
เซอร์
สู้ครับ
ครับ
สู้เหรอเฮ้ยเราแต่เราไม่มีทรัพยากรที่จะไปสู้เขาแล้วนะ
เออ
ครับ
แต่แต่ว่ามันมันมันเรียกเงินเยอะแน่นอนเลยเว้ยเดี๋ยวกูไปก้มหัวให้พวกมันก็ได้นะโอเคปะมันน่าจะ
ไม่ไม่ไม่ลุงไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมให้ลามไปก้มแทน
มัน เออ
ฮะพอได้ครับได้ครับผมผมยินดีเลยครับผมยินดีแล้วผมยินดีเลยครับผมยินดีเลยครับ ยินดีครับยินดี
ไอ้เหี้ยกูสาเล่นประชดไอ้พวกนี้มาแม่งขำกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย
เอาดี อืมเขาซีเรียสกันอยู่หรือเปล่าจ๊อบเขาซีเรียสกันอยู่หรือเปล่า
ไม่มีไม่มีใครซีเรียสไม่มีใครซีเรียสเว้ยไม่มีใครซีเรียส
อ๋อครับครับ
เออไม่มีใครซีเรียสไม่มีใครซีเรียสเว้ย
กลัวเรามาถูกที่แต่ผิดเวลานะเพื่อน
ถูกแล้วมาถูกแล้วมาถูกแล้วไม่มีใครซีเรียสเลยกูยังหัวเราะอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่จะไปซีเรียสอะไรวะเนี่ย
เครียดกันจากว่าเพื่อน
ไม่มีใครตึงไม่มีใครตึง ไม่มีใครตึงเลยเว้ยตอนเนี้ย
มันเกิดอะไรขึ้นวะล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่าจะเจอศึกใหญ่
ไอ้พวกนี้มันยังรู้เหรอว่าว่าแบบว่าพวกกูตึงกันอยู่น่าจะรู้แหละนะ ว่าไงเป็นเป็นไงเนี่ยมาเที่ยวเนี่ย
ครับลุง
มาเที่ยวเล่นเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับใช่ครับ ก็ที่เจอลุงในเอ่อลานอีสปอร์ตวันนั้นนะครับ
อ่าอ่า
ใช่ผมก็เลยแบบ
ตอนแรกว่าจะกะไปหาอยู่
ไม่เป็นไรครับลุงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเข้าใจครับลุงลุงอยู่นี่แหละเดี๋ยวผมมาหาลุงเองดีกว่า
ช่ว ที่นั่นเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ปกติดีครับลุง
อืม แล้วแก๊งเราเป็นไงบ้างอ่ะชื่อแก๊งเราชื่ออะไรนะ
เอ่อผมเปลี่ยนแก๊งกันเรื่อยเปื่อยครับลุงก็ ไปเรื่อยครับ ตอนนี้อยู่กระทิงกันครับแก๊งใหม่เพิ่งทำกัน
อ๋อตอนแรกเราตอนแรกแก๊งเราชื่อว่าอะไรอ่ะ
ดูลิงครับดูลิง
อ๋อดูริงดูริงโอ้ยยิ่งใหญ่นะดูดิ
ไม่หรอกครับลุงไม่หรอกครับ
เป็นไงบ้าง
ขำๆถูๆไถ่ๆไปครับลุงไม่ไม่เท่าจันทร์อังคารหรอกครับ
โอ้ย
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้อันนี้พูดจริงครับพูดจริงพูดจริง
นี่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 ประวัติแก๊งของผมแต่ละคนผมจะเล่าให้ฟังนี่อย่างจุกนี่ใช่ไหมจุกนี่งานการไม่ทำไม่ทำอะไรเลยไม่ทำอะไรเลยสบู่ในบ้านนี่แดกหมด
เจอเกือบซ้ำเติม
จริงสบู่ที่บ้านแดกหมดเรียบหายเลยไม่มีเหล็กก็ไม่เคยจีไอจุก อี พี เท่าไหร่ในตัว
หมื่นหมื่นสี่ครับ
เดี๋ยวดูของกูให้มึงเยอะกูหมื่นสี่มึงเยอะกูประมาณหมื่นสามแล้วกันของกูสองพัน เยอะกูนิดนึง ตอนนี้ดีจีมันรอนานละ
โอเคครับลุง
เดี๋ยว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 ไปทำธุระก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสงบสติอารมณ์เพื่อนผมเองครับ
อ่าขอให้สนุกครับขอให้สนุกครับ
โอเคครับโอเคครับครับขอบคุณมากครับ
พร้อมป่ะพร้อมป่ะ
ออกเราออกตั้งนานเราหมอ
เอาครับ
โอ้ยเชี่ยบอกไม่พอ
ลุงหมอเขากักแล้วอ่ะเขากักแล้วหมอเหลือเจ็ดละ
เชี่ยอยากกักได้ป่ะ หมออยากกักได้ไหมครับผมขอหมอคนหนึ่งได้ไหมอ่ะ ฮัลโหลบอ
เขาหมอเขาหมออะไรครับ
บอกกักบอเหรอ
ไม่นิดนะลุง
ไม่ได้กักเนี่ยครับ
ใช่หรอเนี่ยมันเหลือเจ็ดคนเนี่ยขอแปดได้ไหมอ่ะผมจะได้อุ้มได้อ่ะ
เขาเขา cast ครับผม
แล้วเขาเข้าบาร์ไหมสัญญาแล้วนะเขา cast แล้วเขาจะเข้าบาร์นะ
ไม่ไม่ได้สัญญาครับแต่ว่าบอกเขาก่อนว่าเขา cast ครับแต่ไม่แน่ใจเขาจะเข้ามาไหม
เขาต้องเข้ามาสิ
มีคนมารอตึมเลยพี่
เออเนี่ยกูจะไปเนี่ยรอหมอครบเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยตำรวจไม่พอแล้วไอ้สัตว์
ตีมันหมัดไฟเลย
ถือว่าโชคดีของเราหมอไม่หมอไม่
หมอไม่พอเราจะไม่ได้โดนอุ้มแล้วเว้ย
โชคดีโชคดีถือว่าโชคดีถือว่าเราโชคดีแล้ว
มาเวนี้ได้ไงวะ
โชคดีโชคดีเว้ย ลองบวกกันสักตั้งไหมเผื่อเราชนะสักครั้งเว้ยลองมามามาลองดูใส่ก่อนเลยใส่ก่อนเลย หน้าโรงพยาบาลนี่แหละไป
ตายซะเหี้ย ไอ้แปด
เฮ้ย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 พี่
เอาเอาโดนเปิดพี่
กำลังคุย
เอาแม่งตรงนี้เลยกัน
คนกำลังวางพงวางแผนกันอยู่
เฮ้
เกียก็ไม่ลง
เฮ้ยกูโดนยิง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  โอ้พี่กอดพี่ก็หิวเกินบางทีอะพี่ ปล่อยไปสักครั้งเถอะว่ะขอร้องอ่ะ
เจอกัน
เฮ้ยเชียโดนแทงเลย
จะตายจะตายจะตาย
แบกโคตรปิงเลย
ก็หน่วงเลย
กูคิดว่ากูไม่ตายนะไอ้เหี้ยโดนดอกแรกตลอด แล้วมันแทงก็ไม่ตายแล้วกูเสือกตายนะไอ้เหี้ยเอ้ย เออเหี้ยเสือกตายเฉย
อย่าแย่งกันแทง
สวยเต๋ สวยจก เล่นไปเล่นช้าไปจกมาโดนมาตายสวย เลือกตายฟรี
เอกมาแล้ว เออค้อนกูไม่เข้าแล้วแม่งเดี๋ยวโดนขี้ สวย
อ่า อ่า อ่าเติมเต็มพลังให้พวกเราเว้ย พรุ่งนี้เอาใหม่ บอกเลยหลังจากวันนี้ไปนะ
พี่กูตาย
เจ เค จะลุกเป็นไฟ ผมกล้าพูดเลย
กดเกาะไปสองตัวประเทศดีเลย
ไอพี่อยู่ไหนอ่ะ
พี่พี่ต้องกดครั้งเดียวแล้วปล่อยเลยพี่
ฟรีเลยเฮ้ย
เออไม่ได้เล่นกูต้องมาม่ากูอยู่
นี่แหละกูปล้นพี่ตัวเอง
ประเทศบันดีเลยครับประเทศบันดวกประเทศบันดวกครับ ดีจีบัฟหน่อยดิเฮีย บัฟหน่อยดิดีจีไอสัตว์
เจ็ด หนึ่ง
มีทุกอย่างแต่ไม่กดใช้สักอย่าง
กูตีกันหน้าโรงพยาบาลนะเนี่ย ไอเหี้ยตำรวจไม่มีสักโต
เดี๋ยวสับบอก
ไอ้ลูกไอ้ลูกไอ้ลูกแป้งเหรอ
นี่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 
ไอ้ลูกแป้ง
นี่นี่นี่
ไอ้คอยหน้ากากลิงเหรอนี่เนี่ย เงอ
ตำรวจมาแล้วหยุดปนหยุดปนตำรวจมาแล้วหยุดปน
มาแล้วเว้ยมามาฮีโร่ของเรา
เนี่ย เออพอมันตายปุ๊บเพื่อนชนะเลยดีแล้วดีแล้ว มันนั่งดูลูแปงไปสัตว์ ใจมึงยัง
เออเซิร์ฟมันจะรีนี่หว่าใช่ป่ะไอ้เหี้ยได้เล่นต่อดิเซิร์ฟมันจะรี ใช่เซิร์ฟมันจะรีแสดงว่าตำรวจจะมาป่าวะหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
เหมือนเดิม
เห็นไหมตำรวจมาเออเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ๋อเหลือเหรอ ชุบไปเลยครับชุบคู่ ชุบชุบคู่จริงๆนะชุบคู่
อืมเดี๋ยวนี้ว่าจะชุบคู่ยังไงของตำรวจกูอะ
นั่นแหละตามนั้นนะ
คิวแต่นอเด็กกูแม่ง เจ เค กูกูคิวไม่ออกแกนะมึงต้องเซ็นมึงเวกูมึงกับกูมันคนละชั้น so I don't fuck with you ลากในเมียมึง she wanna fuck with กู Drip in the cup like a codeine yeah Go on the top that's all I mean.